สวัสดีครับ วันนี้ Apple เอาจริงแล้วนะครับ กับตัว iOS14.5 แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นตัว Beta อยู่นะครับ แต่ว่าก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ iPhone โดยเฉพาะคนที่มี Apple Watch ครับ ตัว iPhone เนี่ย ตอนนี้ก็หลายๆคนรู้กันดีครับ มีปัญหามากเวลาที่เราใส่หน้ากากอยู่แล้วก็ต้องการที่จะใช้โทรศัพท์ถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ iPhone ก็เลิกกักแล้วนะครับ สามารถ unlock ได้ด้วย Apple Watch เป็นที่เรียบร้อย จริงๆ ฟีเจอร์นี้ก็ทำได้มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว iMac หรือว่าจะเป็นตัว MacBook รุ่นไหนๆก็แล้วแต่สามารถ unlock ด้วย Apple Watch ได้ แต่ว่าวันนี้ Apple ใส่ฟีเจอร์นี้มาให้ใน iPhone แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะใช้ตัว Apple Watch ในการปลดล็อค iPhone ติดตามชมกันครับ ก่อนที่จะไปดูการ unlock ตัว iPhone ด้วย Apple Watch เนี่ย เราก็ต้องมา set up ตัว iPhone กับ Apple Watch ก่อนถูกไหมครับ อย่างแรกคือเข้าไปที่หน้า Setting นะครับของตัว iPhone แล้วก็เข้าไปอัปเดตซอฟต์แวร์ครับให้เป็นตัว iOS14.5 แต่ว่าณวันที่พงอัดวิดีโอครับมันยังเป็น beta อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ขึ้นให้อัปเดตก็ไม่ต้องตกใจส่วน watchOS ครับ อันนี้ต้องไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน 7.4 ครับ แล้วก็ต้องใช้งานคู่กันนะครับ ถึงจะสามารถที่จะปลดล็อกด้วย Apple Watch ได้ แล้วหลังจากที่อัปเดต OS เสร็จนะครับ ก็แค่เข้าไปที่หน้า Setting ครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Face ID กับ Passcode หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาเราก็จะเจอตัว Apple Watch ครับ แล้วหลังจากที่เรา set up ตัวโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวฟีเจอร์นี้ก็พร้อมที่จะใช้งานครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยตัว Apple Watch มีด้วยกัน 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเราต้องใส่หน้ากากครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือตัว Apple Watch ต้องอยู่ที่ข้อมือของเรา เดี๋ยวพงลองให้ดูนะครับ หลังจากที่ใส่หน้ากากแล้วนะครับ ตอนนี้พงจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อทำการปลดล็อก ทีนี้เวลาปลดล็อกเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน detect ว่าตัวหน้ากากอยู่ที่หน้าของเรา Apple Watch ก็จะสั่น แปลว่าตอนนี้ตัวโทรศัพท์ได้ทำการปลดล็อกมันที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนที่ปลดล็อกเนี่ยตัว Apple Watch ก็จะแสดงหน้าจอขึ้นมาด้วยครับว่ากำลังปลดล็อก iPhone อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้พงถอดนาฬิกาแล้วก็วางไว้นะครับ แม้ว่าพงจะใส่หน้ากากอยู่ แต่ว่าตัว Apple Watch ก็จะไม่ทำงานไม่ปลดล็อกให้เราครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นความสะดวกสบายอีกขั้นหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อ Apple Watch มาใช้ แล้วถ้าเกิดว่าใครกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อ Apple Watch เพื่อมาใช้สำหรับฟีเจอร์นี้หรือเปล่า พงมีรีวิวตัว Apple Watch รุ่น SE ครับที่เพิ่งทำไปเมื่อปลายปีที่แล้วเดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับแล้วก็ตอนนี้ iOS14.5 ได้อัปเดตฟีเจอร์ใหญ่มาอีก 2 อย่าง ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดไม่ได้มีอะไรมาก แต่ผมคิดว่ามันก็จะทำให้เราใช้ตัวโทรศัพท์ได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น อย่างแรกก็คือสำหรับคนที่ต้องการใช้บริการ 5G แล้วก็ใช้ Dual SIM ใน iPhone 12 ทุกรุ่น คือปกติแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอัปเดตเป็น iOS14.5 ก็สามารถที่จะใช้งาน 2 ซิม แล้วก็สามารถที่จะเปิด 5G ไปด้วยได้ครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขก็ยังเหมือนเดิมครับ คือเวลาที่เราใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถที่จะใช้คู่กัน 2 ซิมได้ ตัวโทรศัพท์ก็จะเลือกใช้ข้อมูลจากซิมใดซิมหนึ่งที่เราตั้งค่าไว้ หรือว่าจะเลือกให้มันสลับกันอัตโนมัติก็สามารถที่จะทำได้ครับ ส่วนฟีเจอร์สุดท้ายเป็นอะไรที่พงรอมานานมากๆแล้วครับ ก็คือตัว tracking ข้อมูลต่างๆ ที่จะส่ง Data ไปผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ คราวนี้ Apple เอาจริงมากๆแล้วครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ครับว่าเราจะอนุญาตหรือว่าไม่อนุญาตให้ตัว iPhone ส่ง Data ไปทางแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ ตรงนี้สามารถทำได้ง่ายๆครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ Privacy ครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Tracking แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกเปิดหรือว่าปิดแต่ละแอปพลิเคชันได้ครับ ว่าเราต้องการจะให้โทรศัพท์ส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันไหนบ้าง ตรงนี้ก็สร้างความเป็นส่วนตัวแล้วก็น่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ iPhone ทุกคนครับ ตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์หลักของ iOS14.5 3 อย่างที่พงเลือกเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ